10 ข้อการดูแลหลังเสริมจมูกนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอเจนะครับ นายแพทย์อนุชิต อดิโรจนานนท์นะครับ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งประจำ The Art Clinic นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงข้อปฏิบัติตัวหลังเสริมจมูกนะครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการนัดเข้ามาฉีดยาฆ่าเชื้อเป็นเวลา 3 วัน หลังจากนั้นก็จะเป็นการกินยาต่อ นอกจากนี้ก็ยังมีการ off packing หรือว่าการถอดนะครับ การถอดที่หยุดเลือดเนี่ยหรือห้ามเลือดในรูจมูกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะประมาณ 2-3 วัน แล้วก็ต่อไปก็คือการตัดไหมนะครับ แนะนำว่า 14 วัน ข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของการลดบวมการประคบเย็นนั่นเองนะครับ เลือดมันก็จะไม่ออกมากบวมช้ำลดลง แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยถามว่านานเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 2-3 วันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เริ่มประคบอุ่นนะครับ ประคบอุ่นเนี่ยเพื่อช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะครับทำให้การบวมช้ำเนี่ยมันดีขึ้น 2-3 อาทิตย์ก็จะดีนะครับ ข้อที่3นะครับก็เป็นเรื่องของการทำความสะอาดแผลนั่นเอง ถามว่ามันสำคัญยังไงนะครับสำคัญมากนะครับ เพราะว่าแผลเนี่ยเวลาหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาดมันให้ดีๆเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของแผลติดเชื้อตามมาได้เป็นคีลอยด์ตามมาได้นะครับ ข้อ4นะครับก็เป็นการทายาฆ่าเชื้อตามหลังจากที่ทำความสะอาดแผลเราก็จะทายาขี้ผึ้งครับที่มีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ สำหรับข้อ5นะครับก็คือเรื่องของการล้วงแคะแกะเกามันทำให้แผลแยกซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งจะทำให้เกิดการติดเชื้อตามมาได้แนะนำว่าอย่าทำนะครับ สำหรับข้อ6นะครับก็คือเรื่องของการสระผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งสระครับประมาณ5วันนะครับไม่ให้แผลโดนน้ำแต่ถ้าเกิดดีที่สุดนะครับหมอก็อยากจะแนะนำอาทิตย์หนึ่งขึ้นไปเลยก็ดีที่สุดนะครับหรือแนะนำนะครับไปสระที่ร้านสระผม ข้อ7นะครับก็เป็นการใช้เจลนะครับเพื่อลดรอยฟกช้ำหลังผ่าตัดนะครับจริงๆแล้วเราเอาเจลไปทาบริเวณรอบๆที่มันฟกช้ำเท่านั้นเจลพวกนี้ไม่ควรทาตรงแผลนะครับมันอาจจะทำให้มีปัญหาอื่นๆให้ติดเชื้อก็ได้นะครับ สำหรับข้อที่8นะครับก็คือการงดใส่แว่นตาและการงดทำกิจกรรมหนักๆนั่นเองครับงดอย่างน้อยนะครับ 1-2 เดือนถ้าเป็นไปได้ ข้อ9นะครับก็เป็นเรื่องของการงดเรื่องของพวกอาหารหมักดองนะครับแม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอย่างที่บอกมันมีเลือดอยู่พวกนี้มันก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับของเผ็ดของรสจัดเช่นกันนะครับต่อมาก็คือเรื่องของบุหรี่พวกนี้แอลกอฮอล์เหล้าผมก็แนะนำว่างดไปอย่างน้อย1เดือนเลยนะครับ ข้อที่10นะครับก็คือเรื่องของการตรวจติดตามผลนะครับหลังผ่าตัดนั่นเองนะครับเพื่อมาติดตามอาการดูภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับหลังการผ่าตัดแล้วยังไงพบกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ